มาแล้วเห็นหนูแล้ว แสดงว่าเห็นหนูแน่ๆ เห็นหนูแน่ๆ จ้องแล้วจ้องแล้ว ยามค่ำคืน ก็ต้องมา เล็งแล้วเล็งแล้วเอาแล้ว ดูดูนิ่งมากนิ่งมากดูดูดู ดูตาดูตา ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว ขยับแล้ว อืมดูดิ จะได้ไหม เอาแล้ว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  ดูสิว่าจะได้ไหม ครับเราจะดูนะครับว่า วันนี้จะได้หนูไหมนะครับครั้งที่แล้วได้ครับ ดูซิว่าความเร็วของแมวกับหนูใครจะเร็วกว่ากัน ดูเขาเล่หนูดูเขาเล่หนู ดูตาเขาเล่ดูตาเขาเล่เล่หนูดูดู ดูตาดูตา โอ้โหเล่ดูเขาเล่ดูเขาเล่ ครับดูนะครับนิ่งมากเลยครับดู จอมล่าหนูนะครับ นิ่งมากดูตาดูตา ดูท่าทางถ้าจะอด ถ้าจะแห้วไปแล้วไปแล้ว